สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ตื่นเช้ามาสิพาชมสวนพี่น้อง ชมสวนที่ปลูกไว้เนาะผักงามงามพี่น้อง นี่ค่ะสวนผักน้อยๆของมาดามแหม่มเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันค่ะ อันนี้หญ้าเอ็นยืดพี่น้อง อันนี้หญ้าเอ็นยืด ที่เอามาปลูกจากสวีเดนเนาะพี่น้องเก็บไปเที่ยวหนึ่งแล้วค่ะ นี่ ผักกะเพราก็สวยๆปลูกบักหุ่งไว้ ปลูกไว้เต็มเลยพี่น้อง นี่ค่ะ ปลูกปลูกไว้กินทุกอย่างตะไคร้ก็มีพี่น้องพุ่น สวนทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะมันจะสิบ่ได้ซื้อเพิ่นกิน นี่เห็นบ่ นี่กะเพราสวยๆพี่น้องกะเพราหลายหลาย นี่ผักหนอก ผักหนอกบ้านเฮา ย่างเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง นี่กะเพรากะเพราก็งามงาม พุ่นกะเพราเพิ่นเกิดใหม่พี่น้อง นี่คันตัดออกแล้วเพิ่นก็สิสวยจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ นี่นี่ตัดออกเนาะพี่น้องเนาะ ตะไคร้ก็หลายพี่น้อง ปลูกไว้ได้กินบักเขือ บักเขือก็พอได้กินแล้ว บักเขือก็หลายแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ ทางนี้ก็สิเป็นกะเพราผู้ใดอยากได้ก็มาเก็บเอาเด้อพี่น้อง พุ่น บักเขือกะดกดกค่ะ นี่ บักเขือดกอยู่ค่ะ ปลูกไว้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ อันนี้ต้นมะเงาะเนาะพี่น้องเนาะ อันบักพริกก็เก็บไปหมดแล้วค่ะ พุ่น ผัก อันนี้ผักอีตูจ้ะผักอีตูงามๆ อัน ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่หยังหลายดอกพี่น้อง อันนี้ก็อาหารเศษอาหารเนาะก็หมักกะเท ราดเพิ่น นี่ ผักอีตูกะเพราบ่อึดบ่อยากบ่อึดกินเนาะพี่น้องเนาะมาอยู่เมืองไทย มาเบิ่งผักแพรวสวยๆค่ะ ผักแพรวสวยๆอันนี้สวยอีหลีพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อันต้นเขียวเลื่อยก็หลายหลายพี่น้อง มีทุกอย่างปลูกทุกอย่างที่กินได้ พ่อบ่ได้ซื้อหยังกินเนาะ อันนี้ก็บักเอิกเนาะพี่น้องเนาะเก็บมาแล้ว บักเอิก มาเบิ่งฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ก็เป็นผักไทรพี่น้องผักไทรก็เก็บมื้อวานนี่ค่ะ ก็เฮ็ดตะกร้าเฮ็ดหัวใส่ให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผักไทรเพิ่นก็เป็นหน่วยแล้วล่ะค่ะ นี่ผักไทรเพิ่นก็พอได้กินแล้ว พุ่นต้นมะฮุ่งปลูกไว้หลาย อันนี้ดอกอัญชันกับต้นบักโตนเนาะพี่น้องเนาะ นี่บักโตนปลูกไว้พอได้กินคือกันล่ะค่ะ นี่ก็ ปลูกไปเรื่อยๆ ทางนี้ก็สิแม่นผักขา ผักขาเนาะพี่น้องเนาะ พี่ สมุนไพรหญ้าเอ็นยืดปลูกไว้พอได้กินพี่น้องพอได้ต้มกิน นี่ตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ ตะไคร้ค่ะ อีกส่วนทางนี้ก็สิเป็นผักแพรวเนาะพี่น้อง โอ้ผักกะแยงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าหันก็เป็นผักแพรวบัดนี้ก็เป็นผักกะแยงอ้าอีเหมียว เหมียวค่ะเหมียว เหมียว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  ทางนี้ก็เป็นผักแพรวผักแพรวสวยสวยพี่น้องเนาะ